ท้ายใบหยกกับฝาท้ายนะครับคาร์บอนเต็มๆแบบนี้ เฮ้ยส่งเขาได้จริงนะ ผ่อนเริ่มต้นนะฮะ เดือนละ หกพัน เอ็กซ์ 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 คันนี้คือตัว Top Secret นะครับ ที่พี่เบียร์ใบหยกนะฮะ แต่งมาโชว์หนึ่งเดียวเจ้าแห่งการขนส่งนะครับ ตัว Isuzu นะฮะ Space Cab นั่นเอง ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะฮะ สูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทเลย ผมชอบรถสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเคยไปออสเตรเลียเนี่ยรถแบบนี้โอ้โห แต่งกันเป็นปกติทั่วไปนะครับ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Cokey P ผู้ชม สวัสดีจากงาน Motor Expo ด้วยนะครับบูธอีซูซุเรียกได้ว่าหลาย ๆ คนที่เป็นแฟนคลับพี่เบียร์ใบหยกนะครับเขานำตัว D-Max นะครับที่เป็นการตกแต่งนะ Top Secret มาโชว์คันจริง ๆ เลยนะฮะ ใครอยากมาดูคันจริง ๆ มาดูกันได้ที่บูธอีซูซุเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทัวร์บูธกันนะว่านอกจากจะมีรถพี่เบียร์ใบหยกแล้วนะครับเขามีแคมเปญอะไรพิเศษบ้างและมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างก็ไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ Cokey P ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้า เดี๋ยวพาดูคันนี้ก่อนแล้วไปดูแคมเปญกันต่อว่าดูเดือดขนาดไหนป่ะลุย คันนี้คือตัว Top Secret นะครับที่พี่เบียร์ใบหยกนะฮะแต่งมาโชว์ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากดูคันจริงเนี่ยจริงๆเนี่ย ในโลกออนไลน์นะคุณอาจจะเห็นรูปเยอะแล้วแต่มาสัมผัสคันจริงๆนะครับว่าเจ้า D-Max เนี่ยแต่งแล้วเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราจะพาดูกันแบบคร่าวๆนะแล้วก็จะพาไปดูแคมเปญเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในงาน Motor Expo นะฮะใครอยากเป็นเจ้าของ mu-X หรือ D-Max นะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายมากๆนะดอกเบี้ยก็ดีนะครับนี่ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทเองนะฮะเดี๋ยวพาไปดูต่อนี่ด้านหน้าจะดีไซน์ประมาณนี้เลยสำหรับตัวรถพี่เบียร์ใบหยกนะ Top Secret มาดูด้านข้างกันต่อสำหรับตัวโปรไฟล์ด้านข้างของเขานะครับก็จัด fitment มาลงตัวนะเพราะสไตล์พี่เบียร์ใบหยกเขาเนี่ยเขาต้องการความพรีเมียมผสมกับความเป็นตัวรถ D-Max อยู่แล้วนะครับที่เขาจะสื่อสารออกไปกระจกมองข้างนะครับตรงนี้เป็นตัวคาร์บอนนี่ที่ติดตั้งมาให้นะฮะแล้วก็บันไดดีไซน์ประมาณนี้เลยและที่ขาดไม่ได้นะแกงล่างทองสติกเกอร์ Top Secret Performance Engineering Service นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดชื่นชอบต้องมาดูคันจริงๆนะจริงๆไม่ได้มีคันเดียวนะด้านข้าง Top Secret ตรงนู้นก็มีนะแต่แกงล่างทองจริงๆเนี่ยท้ายใบหยกนะฮะจะต้องมาดูคันนี้นี่ไล่เรียงกันมาหลักๆคุณผู้ชมตามชื่อเลยนะฮะแก๊งล่างทองก็จะมาพร้อมตัวถังที่เป็นแบบสีทองแบบนี้นะครับตามสไตล์ของเขาซึ่งถ้าเกิดใครเป็นแบบสาวก นะฮะ Top Secret เนี่ยห้ามพลาดจริงๆนี่ท้ายใบหยกกับฝาท้ายนะครับคาร์บอนเต็มๆแบบนี้เฮ้ยทรงเขาได้จริงนะคือเอกลักษณ์ของรถนะฮะอีซูซุนะมันจะเป็น D-Max ตัว Highlander หรือตัวเตี้ยนะครับแต่งขึ้นอยู่แล้วไฟหน้านะไฟท้ายนะรวมไปถึงล่าสุดที่ผมไปรีวิวมานะ D-Max นะครับตัว V-Cross ก็ได้พวงมาลัยไฟฟ้ามาแล้วไปขับมาแล้วด้วยนะครับบอกเลยว่าเป็นการขับที่มันง่ายดายมากขึ้นแล้วก็เรื่องของ performance ต่างๆผมว่าก็จัดเต็มเนาะ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force ได้เรื่องความประหยัด ได้เรื่องของอัตราเร่งที่จี๊ดจ๊าดนะ แต่ถ้าเกิดอยากเอาสุดไปเลยก็ สามจุดศูนย์ ไปเลย รู้กันดีอยู่แล้ว ของแต่งเพียบนะฮะ ทีนี้เรามาดูแคมเปญดีกว่า คันนี้เตะตามาก ร้อนแรงเป็นเรื่องนะครับ นี่ X Series สองจุดสอง Max Force เรามาดูแคมเปญกันเนี่ยผ่อนเริ่มต้นนะฮะ เดือนละ หกพัน เอ็กซ์ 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 อันนี้ลองมาสอบถามอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ เลือกได้ว่าจะผ่อนยาวสูงสุด เก้าสิบหก เดือนก็ได้ แบบนี้เลยนะพร้อมรุ้นรับบัตรน้ำมันนะครับมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับลงทะเบียนรับคูปองส่วนลด ห้าพัน บาทตรงนี้ได้เลยนะรวมไปถึงพิเศษลูกค้าเก่าอีซูซุนะมีสิทธิ์รับส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลลองมาสอบถามได้ที่บูธอีซูซุอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือตัวเขาเรียกว่าแต่งซิ่งมาจากโรงงาน X Series บอกว่าเป็นเขาเรียกว่านะจุดเริ่มต้นของการแต่งเนาะซื้อคันนี้ไปได้สติกเกอร์ได้โลโก้อีซูซุสีแดงสดนะครับได้ด้านท้ายที่ตกแต่งพิเศษที่เหลือนะคุณผู้ชมไปเปลี่ยนล้อนิดหน่อยก็พอแล้วนะครับอันนี้คือตัว X Series ทีนี้นะในตระกูล Highlander ก็เป็นรถยกสูงที่มีแคมเปญพิเศษด้วยนี่คันนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างปะ D-Max Highlander สี่ ประตูดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ข้อเสนอพิเศษสำหรับ Motor Expo เท่านั้นนะฮะแล้วก็แคมเปญหลักของเขาเนาะลุ้นรับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเลยนะครับมูลค่ารวมของของรางวัลเนาะสามสิบแปด ล้านบาทนะครับลงทะเบียนรับคูปองส่วนลด ห้าพัน บาทตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วก็พิเศษลูกค้าเก่าอีซูซุรับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษเฉพาะรุ่นที่กำหนดนั่นเองนี่คือตัวนะครับ D-Max Highlander แบบนี้เลย ล้อก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้แล้วก็ล่าสุดที่ผมเพิ่งไปรีวิวมานะที่ปรับใหม่มาล่าสุดนะคะโคมไฟเนี่ยก็จะมีตัว signature นะครับเพิ่มเติมเข้ามา กระจังหน้าตรงนี้ปรับดีไซน์ใหม่ซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันก็ดูเท่ขึ้นนะนี่ ไอ้ตรงเขี้ยวมดเนี่ยยังมีอยู่นะแต่ตรงเนี้ยยื่นยาวน้อยลงมาหน่อยกับการปรับเป็น double layer นะครับจะเป็นคู่สีแบบนี้นะครับกระจังหน้าตรงนี้ดีไซน์ใหม่กล้องรอบคันมีมาให้และจุดที่ผมว่าหล่อขึ้นเยอะเลยสำหรับตัว D-Max เนาะ สกู๊ปตรงเนี้ย ดีไซน์มาทำให้รถมันมีความ tough มากขึ้นนะภาพรวม นอกจากจะได้ดีไซน์ใหม่แล้วนะครับมีการปรับนะในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้าให้มาแล้วด้วยขับง่ายมากขึ้นขับสบายมากขึ้นแล้วก็ performance จัดเต็มจริงๆดอก ศูนย์จุดเก้าเก้า นะพร้อมรับบัตรกำนัล ห้าพัน บาทดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนาน สี่สิบแปด เดือนสอบถามอีกทีหนึ่งที่บูธและนี่ผู้ชมหนึ่งเดียวเจ้าแห่งการขนส่งนะครับตัว Isuzu นะฮะ Space Cab นั่นเองซึ่งผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน เอ็กซ์ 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 เท่านั้นเองนะหรือเลือกรับนะผ่อนยาวสูงสุด เก้าสิบหก เดือนนะส่วนแคมเปญกลางอันนี้ก็ที่เล่าไปนะครับน่าสนใจมากๆเป็นเจ้าของได้ง่ายซื้อไปเพื่อทำธุรกิจซื้อไปเพื่อเป็นการขนส่งนะครับได้ดีมากๆนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เห็นบนถนนเยอะมากนะสำหรับตัว Space Cab รุ่นนี้นะครับอ่ะดู mu-X ต่อดีกว่าสำหรับสายนั่งปะทีนี้นะฮะสายรถครอบครัวนะครับ mu-X นะฮะรุ่น อาร์ เอส นั่นเองนะครับบอกเลยนะฮะว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเจ้าของได้ง่ายมากขึ้นอีก step หนึ่งนะฮะรุ่นนี้นะก็มีการเพิ่มเติมนะมันจะเป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าขับง่ายมากขึ้นออปชั่นต่างๆจัดเต็มแล้วแต่งหล่อมาจากโรงงานแบบนี้นะครับถ้าอยากดูรีวิวเจาะลึกหรือลองขับจัดเต็มย้อนกลับไปดูได้นะครับนี่เลยดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุด จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แคมเปญกลางพูดอย่างนี้ดีกว่าเหมือนกันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวลุ้นบัตรน้ำมันนะครับมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะฮะลองมาสอบถามกันได้ แล้วก็พิเศษลูกค้าที่สุดนะครับรับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมนะฮะสูงสุดคือ หนึ่งแสน บาทเลย เนี่ยคันจริงหล่อแบบนี้เลย นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณอยากได้ความสปอร์ตจากโรงงานเนี่ยมีแบช อาร์ เอส กับ trim สีเลมอนสีเขียวแบบเนี้ย นะฮะตัว mu-X อาร์ เอส เนี่ยผมบอกเลยนะว่าสวยจริง หลายๆคนเห็นบนถนนแล้วบอกว่า เฮ้ย รุ่นอะไรทำไมตกแต่งดีไซน์แปลกตาออกไปนะครับเขาคือการเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ของ mu-X นะครับนี่คือ อาร์ เอส แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้อยากได้สปอร์ตขนาดนั้น อยากได้แค่การใช้งานปกติทั่วไปเน้นความเรียบๆหรูๆนะครับคุณมาดูคันนี้ก็ได้นี่ นะตัว mu-X อีกเกรดหนึ่งนะครับคุณก็จะได้นี่การดีไซน์อีกแบบนะฮะกับเครื่อง สองจุดสอง Max Force อันเนี้ยประหยัดจริงนะคือไปลองขับมาแล้วนะได้เรื่องของความประหยัดนะอัตราเร่งพูดตรงๆว่าไม่ได้หย่อนไปกับตัว สามจุดศูนย์ เท่าไหร่เลย แต่ถามว่าความแรงนะ สามจุดศูนย์ ก็กินขาดกันอยู่แล้วนะแต่ สองจุดสอง ถือว่าเพียงพอในการใช้และรุ่นนี้ได้กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วนะครับอันนี้ก็จะแต่งโชว์ว่าตรง rack เนี่ยเวลาตกแต่งออกมาแล้วนะครับตัว mu-X เป็นยังไง รวมไปถึง ตัวล้อ เป็นแนวทางในการตกแต่งนะครับว่าพอคุณซื้อ mu-X มาเนี่ยนะครับเปลี่ยนล้อนิดนึงนะของ Jager เนอะแล้วก็เปลี่ยนยางนะครับเป็นแบบนี้ก็จะได้ลุคอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นอีกหนึ่งสไตล์เลยนะครับกับค่าตัวเขา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับนี่นี่คือตัว Ultimate สองจุดสอง นะทีนี้ เราไปดูคันแต่งกันดีกว่า เคยรีวิวไว้แล้วแต่ครั้งนั้นเนี่ยยังไม่ได้เจาะลึกมาก โชว์ให้ดูนะครับว่า mu-X เนี่ยแต่งแบบโหลดนะทำ fitment สวยๆนะเป็นยังไงนี่นะมาพร้อม เอ ดี เอ เอส ครบคันมากยิ่งขึ้นนะฮะในระบบการทำงานต่างๆ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเขาเรียกว่าชอบความเป็น mu-X ที่โหลเต้ลงมาได้ล้อ fitment สวยๆนะครับอมซุ้มนิดนึงเนี่ยทรงจะมาแบบนี้เลย คือตอนนั้นไปรีวิวมานะผมยืนดูคันนี้นานเหมือนกันเพราะว่าทรงเข้ามาเท่นะครับไฟหน้าแบบนี้กระจังหน้าเป็นสามมิติดีไซน์ใหม่นะครับตรงนี้คือกรอบจริงๆจะใส่ตัวไฟตัดหมอกก็ได้นะถ้าคุณถอดออกไปแล้วก็ชุดแต่งของเขาพารอบคันมีมาสไตล์แบบนี้เลยนะครับส่วนคันนี้เนี่ย จะไม่ได้เหมือน mu-X คันนู้นคันนู้นเนี่ยจะเป็นการยกสูงใส่ยางนะครับแบบ เอ ที เนาะอันนี้จะเป็นแบบจรวดทางเรียบนะได้ล้อก้านซี่ทรงซิ่งๆแบบนี้เลยนะครับสเปคคือ สองหกห้า ห้าสิบ นะครับเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ก้านแบบนี้นะครับคาลิปเปอร์เบรกสีแดงแล้วก็มีการโหลดเตี้ยกระจกอันนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัวเริ่มต้นเนาะเป็นแบบพลาสติกสีดำด้านนะครับก็จะได้ราคาที่มันย่อมเยาขึ้นมา ถ้าอยากรู้ว่าการตกแต่งคันนี้มีงบประมาณเท่าไหร่บ้าง มาดูได้สติกเกอร์ก็บอกแล้วนะครับว่ารวมทั้งสิ้นเนี่ยนะการตกแต่งแบบนี้ประมาณเท่าไหร่ประมาณ สองแสนหกหมื่นหกพัน บาทโดยประมาณ นะมาดูคันจริงกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ตรงกลางบูธนะถือว่าเป็นการรวมไฮไลท์ของงานครั้งนี้เลยว่าอีซูซุเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับเราไปดูรายละเอียดกันต่อดีกว่าว่าเป็นยังไงปะนี่คือตัว D-Max นะรุ่น Spark ที่เขาเอามาตกแต่งเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะครับก็จะมีตัวเนี่ย นะฮะกันชนด้านหน้ามีสปอตไลท์นะครับมี snorkel นะฮะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นการตกแต่งสไตล์ซาฟารีนะฮะซึ่งจริงๆสวยนะ ผมชอบรถสไตล์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเคยไปออสเตรเลียเนี่ยรถแบบเนี้ยโอ้โห แต่งกันเป็นปกติทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งนะครับ ก็หลักๆ ขอบอกแบบนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่แบบสนใจรถ isuzu อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว d-max นะในรุ่นต่างๆ Double Cab Spark นะครับหรือว่าจะเป็นเกรดอื่นๆนะครับ Highlander ก็ดี V-Cross ก็ดี หรือท้ายสุดนะครับ mu-X นะครับมาที่นี่ได้เลย เพราะว่าแคมเปญดีมากๆ ดอกเบี้ยต่ำนะครับผ่อนยาวนะครับแล้วก็ของแถมแล้วก็การลุ้นนะครับของรางวัลต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับและนี่คือบูธอีซูซุในงาน Motor Expo นะครับก็ถ้าเกิดชื่นชอบรถตระกูลอีซูซุนะครับห้ามพลาดจริงๆ เพราะว่าครั้งนี้อย่างที่บอกว่ามีตัว Top Secret ของพี่เบียร์ใบหยกด้วย ถ้าจะมาซื้อแค่เสื้อก็ได้นะ มาดูรถเสร็จปุ๊บ มาด้านข้างของบูธนะครับ เสื้อ Top Secret ของ Limited นะครับในความเป็นตัว d-max เนี่ยมีขายด้วยมีราคาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลักๆ โดยรวมประมาณนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ได้รถคันไหน ลองมาคอมเมนต์ผมทราบกันหน่อย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ